จากปราสาทตาควาย ประเด็นที่ของกัมพูชาเนี่ยเขาเหมือนกับวางกำลังทหารไว้ตรงนี้ได้เนี่ยมันก็เลยมีการไปตำหนิเรื่องการเจรจาที่มาเลเซีย โดยคุณภูมิธรรมที่นำคณะเดินทางไปเขาบอกตัดสินใจเร็วไปหน่อยไหมไปเจรจาเร็วไปหน่อยไหมในการหยุดยิงโดยที่ไม่ได้ตรวจสอบสถานการณ์ ของพื้นที่เลย ว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะหยุดยิงปุ๊บเราก็ทำอะไรไม่ได้หนึ่งในคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างแรงนะฮะคุณจตุพรพรหมพันธุ์เพราะว่าแกก็เตรียมจะม็อบวันที่วันเสาร์นี้ด้วย
ใช่ค่ะ
วันที่2คือพรุ่งนี้เนี่ยอยู่แล้วนะครับก็เลยมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าไปเสียค่าโง่ให้เขานะฮะคุณจตุพรครับวิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน ก็ไลฟ์สดทาง Facebook ประเทศไทยต้องมาก่อนเนี่ยนะฮะ ชี้ว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยปฏิบัติหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไปเสียรู้กับการเจรจาหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข เหมือนกับถูกรวมหัวกันหลอก <laughs> เขาบอกอย่างนี้เหมือนกัมพูชามาเลเซียสหรัฐสมคบคิดรุมบีบให้ไทยทำข้อตกลงหยุดยิง แสดงว่าไทยตกเป็นเครื่องมือของอันวาอิบราฮิม คุณจตุพรบอกมันมีภาพหนึ่งน่าเจ็บใจก็คือตอนที่แถลงข่าวเสร็จ ดูเหมือนคุณภูมิธรรมเนี่ยโดนกันให้ออกไปก่อนแล้วหลังจากนั้นจะเป็นภาพนายกมาเลเซียก็คือผู้นำอาเซียนเดินกอดคอกับฮุนมาเนตนายกกัมพูชาออกไปอันเนี้ยมันเป็นการแสดงภาษากายถึงการแบบสนิทสนมรู้เห็นเป็นใจกัน คุณจตุพรบอกคุณภูมิธรรมไปเจรจาทำไมไม่ตรวจสอบสภาพ 11 สมรภูมิชายแดนว่าไทยยังเสียเปรียบจุดไหนหรือเปล่า รู้หรือไม่ว่าจุดที่ปราสาทตาควายยังมีปัญหาที่ควรให้กองทัพจัดการให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าถ้ายังไม่พร้อมหรือไม่รู้ก็ยังไม่ควรไปเจรจาอันนี้มุมคุณจตุพรครับ
อืม
ไม่เป็น ที่คุณบอกว่าคุยของกองทัพบกมา6 ข้อเนี่ย คุณได้คุยเรื่องยุทธภูมิเหล่านี้หรือเปล่าล่ะ ว่าเนี่ยครับยังมีปัญหา คุณจะรีบไปหาตายทำไมอ่ะ ถ้ายังไม่พร้อมก็ยังไม่เจรจา และตลอดระยะเวลา2 วันหลังจากนั้นเนี่ย ที่เขาผิดเงื่อนไขแล้วทำไมคุณไม่สั่งการให้ นะครับให้กองทัพก็เข้าไปจัดการในพื้นที่ส่วนนี้ คุณเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องรู้สิครับว่าเจรจาแล้วผิดพลาดเขาก็ไม่ทำตาม แต่พอไปทำตามเสียเปรียบเลยไหม เขาไม่ทำตามกันแล้วยังไง คือแม้ว่าเราเนี่ยนะครับจะไปได้หลายที่ที่เคยเป็นของเรามาเนี่ย แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั่น ในกรณีปราสาทตาควายนั้นมันได้สะท้อนให้เห็นว่า ไอ้การไปเจรจาของนะครับของรกไทยเนี่ย อ่านว่ารกเนี่ยรกเนี่ย มันสร้างความเสียหายจริงๆที่คุณบอกว่าคุยของกองทัพบกมา6 ข้อเนี่ย
ก็เป็นการเขาเรียกโหมโรง เพราะพรุ่งนี้ก็จะมีการชุมนุมแสดงพลังแผ่นดินนะฮะปกป้องอธิปไตยอนุสาวรีย์ชัยเหมือนเดิม
คุณได้คุยเรื่องยุทธภูมิเหล่านี้หรือเปล่า ว่าเนี่ยครับยังมีปัญหา
นะฮะเที่ยงถึง
คุณจะรีบไปหาตาย
3 ทุ่ม
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
คุณจตุพรก็เลยเขาเรียกเชิญชวนผู้คนออกมาแสดงพลังกัน
ถ้ายังไม่พร้อมก็ยังไม่เจรจา